ก็เช้ามื้อนี้ครับ พามาชมมาบริเวณตลาดนัดวันพุธพี่น้อง มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศในงานมาให้เบิ่งมาชม นี่คือบริเวณตลาดนัดวันพุธบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยได้พี่น้อง ใครจะได้ต้นไม้ ต้นไม้นี่ พันธุ์นั่นพันธุ์นี้มีเบิดได้ ต้นไม้ ต้นไม้นี่ มาพ้อมะม่วง มะม่วงตอนมีหวานไว้นี่ ใครได้ต้นไม้ ต้นไม้นี่ อยู่บริเวณตลาดนัดวันพุธอำเภอเต่างอย แล้วไปปลูกต้นไม้นี่หลายนะ ต้นมะม่วงตอนเจ้าอันนี้ บางต้นก็เป็นคาต้นก็มีในหมากมัน อันนี้ก็เป็นแล้วนี่พี่น้อง หมากอันนี้เป็นได้นี่ เป็นคาต้นได้ ซื้อเมือได้กินหมากพร้อมพี่น้อง ใครจะได้ต้นไม้ไปปลูกในไร่ในสวนก็มาซื้อได้พี่น้อง นี่ตลาดนัดวันพุธบ้านเต่างอยมีเบิดได้ต้นไม้หลายพันธุ์นะ นี่คือเป็นภาพบรรยากาศในตลาดนัดวันพุธอำเภอเต่างอย เจ้ามาขายต้นไม้ ถ้าทำมาชมภาพบรรยากาศต้นไม้ มาให้เบิ่งมาให้ชมนะ ม่วงมีต้นไม้มีหลายหลายอย่าง หลายหลายราคาพี่น้อง เจ้าตั้งเรียงรายไว้ขาย นี่คือเป็นภาพบรรยากาศในตลาดนัดวันพุธอำเภอเต่างอย ภาพป๋าทองคำพาชม เอาภาพบรรยากาศในตลาดนัดมาให้เบิ่งมาให้ชมพี่น้อง นี่คือเป็นภาพในตลาดนัดวันพุธนะ เขาเจ้าสิมาขายทุกวันพุธอะ มีหมดนะ พุ้นก็สิมีอันกระยังกระต่าได้พุ้น มีฮอดมวยพี่น้อง แล้วกันอันซักซุ่มปลาก็มีนะ เขาเจ้ามาขาย นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในตลาดนัดบ้านเต่างอย อำเภอเต่างอยได้ จะมีทุกวัน วันพุธพี่น้อง วันพุธอันนี้ใครได้ต้นไม้ก็มาซื้อพี่น้อง หลายหลายต้นไม้ ต้นไม้หลายแต่จะมาขายนี่ ได้ไปปลูกต้นไม้ก็มาซื้อพี่น้อง ตลาดนัดวันพุธสิมีตลอดได้จะมาขาย มาขาย นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศในตลาดนัดอำเภอเต่างอย คนมาหลายนะ มาหลาย มีฝรั่งก็มา ฝรั่งก็มีนะ